สวัสดีครับก๊อฟฟอร์ดครับ วันนี้นะครับก๊อฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ วันนี้นะครับก๊อฟจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับมารับชมรีวิวกระบะ 4 ประตูออโต้นะครับเป็นรุ่นที่มาแรงที่สุดรุ่นหนึ่งนะครับวันนี้มาในตัว XLS ครับ XLS นะครับก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับมีการปรับเรื่องของสเปคมานะครับตั้งแต่เดือน 11 เนาะปี 2024 นะครับก็ตอนนี้ก็ 3 เดือนครึ่งแล้วเนาะ ก็เป็นปีโมเดลรถที่ขายเป็นปีโมเดล 2025 นะครับวันนี้คันที่มารีวิว ออปชั่นที่ปรับขึ้นมา กับราคานะครับต้องบอกก่อนเลยถึงเป็นรุ่นที่ขายดีนะครับโปรโมชั่น XLS นะครับ อ่ะ ผมแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับแจ้งเลยแล้วกันเนาะราคาพิเศษ 799,000 บาทนะครับอันนี้เป็นราคาจัดไฟแนนซ์นะครับจากราคาเต็ม 919,000 บาทพูดง่ายๆลดราคาตัวรถไป 90,000 บาท เนาะ ประกันมีนะครับลองสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้หรือท่านใดจะเลือกเป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% หรือดอกเบี้ยต่ำ นะครับอันนี้เป็นราคาเต็มนะครับ หรือท่านใดจะเลือกชุดแต่งนะครับเป็นเลือกเป็นชุดแต่งฟรีไปไม่ต้องจ่ายค่าชุดแต่งนะครับก็จะเป็นราคารถที่เป็นราคาเต็มเนาะ ราคา 799,000 บาทเป็นราคาจัดไฟแนนซ์นะครับไม่ใช่เป็นราคา ซื้อสดนะครับมันแยกกันนะครับผมพยายามชัดเจนกับลูกค้านะครับ ก็แจ้งให้ลูกค้าทราบเลยเนาะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปชมรูปแบบการตกแต่งที่ลูกค้าเลือกครับก่อนไปรับชมฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วครับ นี่รูปหล่อนะครับเอาก่อนนิดนึงก่อนไปรับชมรถนะครับก๊อฟขอพูดตรงนี้ก่อนนะฮะอันนี้ขอขัดก่อนเลยนิดนึงขออนุญาตนะครับขอโทษนะครับขอขัดก่อนนิดนึงผมไม่มีนโยบายในการสนับสนุนการพนันทุกรูปแบบนะครับในแชทช่องผมที่มันเด้งขึ้นมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม ทำมาเป็นเดือนแล้วมันก็ยังมีอยู่นะครับแจ้งสแปมก็แล้วอะไรก็แล้วนะครับผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับการชวนการเล่นการพนันหรืออะไรนะครับและไม่รับโฆษณานะครับไม่ว่าจะจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับไม่ต้องมาให้ผมโฆษณานะครับไม่สนับสนุนนะฮะอ่ะ ไปมาดูรถต่อไม่สบายใจเลยนะครับตอนแรกๆก็ไม่คิดอะไรหลังๆนี่เริ่มคิดมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องไอการพนันเนี่ยนะครับเดี๋ยวทุกท่านเข้าใจผิดเนาะเพราะมีลูกค้าเข้าใจผิดแล้วนะครับ เรามาดูรถนะครับรถที่เรามารีวิวนะครับ New Ford Ranger 4 ประตู XLS ครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับเป็นซิงเกิลเทอร์โบเกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับเกียร์ออโต้ฟอร์ดสามารถเล่นเป็น manual หรือบางคนเรียก semi auto ได้ก็เปลี่ยนเกียร์นะครับได้ด้วยตัวเราเองนะครับได้หัวเกียร์แรงม้าสูงสุด 170 แรงม้านะครับแรงบิด 405 นิวตันเมตรราคาจัดจำหน่ายเนี่ยเต็มๆเนี่ยคือ 919,000 บาทนะครับ เดี๋ยวก็พาชมนะครับชุดแต่งที่ลูกค้าเลือกวันนี้รถมาในสีเทาครับนี่ อย่างแรกที่ลูกค้าเลือกติดนะครับเป็น สกู๊ปเนาะบางคนเรียกจมูกนะครับบางคนเรียกสกู๊ปนะครับก็คือนี่คันนี้ใส่สกู๊ปเป็นทรงฟิตนะครับ สกู๊ปนี่ก็มีหลายทรงนะมีทรงที่เป็น Raptor ตัวนอก F150 Raptor มีทรง Raptor มีทรงฟิตมีทรงแนบมีโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยชอบทรงไหนก็แจ้งได้หรือขอรูปได้นะครับอันนี้ทรงฟิตมันจะมีขนาดใหญ่เต็มฝากระโปรงนะครับคือใหญ่เลยเนาะการเดินก็จะยิงนะครับยิง ซิลิโคนนะครับ จะยิงซิลิโคนแบบนี้นะครับเพราะว่า มัน ก็ใหญ่ครับมันก็อาจจะมีการต้านลมนะครับแต่ก็ได้เรื่องของความสวยแล้วก็ดูแบบดูใหญ่ดูบึกบึนดูเท่ดูออฟโรดมากขึ้นเนาะ นะครับก็ขึ้นอยู่กับคนชอบนะครับสีโดยพื้นฐานที่เราทำจะเป็น two-tone ก็คือจะเป็นสีเดียวกับตัวรถสลับกับดำด้านนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านใดบอกว่าเป็นสี two-tone แล้วเป็นม้าแดงหรือเป็นอะไรอย่างนี้ได้ไหมได้นะครับก็เลือกได้หรือบางคนจะทำแบบ TO เป็น3สีแบบนี้เลยก็ได้นะครับก็คือสีเดียวกับตัวรถดำด้านแล้วก็สีแดง นะฮะเราเลือกได้หมดนะครับเราต้องการตรงไหนอะไรยังไงเนาะสัญลักษณ์นะครับก็จะมีม้ามัสแตงมีแรด มีวัวกระทิงแล้วก็แบบไม่มีสัญลักษณ์นะครับก็ชอบแบบไหนแจ้งได้เนาะนี่รูปม้านะครับ อันนี้จะมีขนาดใหญ่ นะครับเดี๋ยวก็ให้ดูมุมนี้นะกันเนาะไหนๆพูดถึงสกู๊ปแล้วเพราะว่าบางคนติดไปแล้วขับไม่ได้ผมก็เสียดายเงินบางคนติดเขาขับได้บางคนติดแล้วขับไม่ได้นะครับอ่ะ นี่ เห็นไหมครับนี่ผมก็ มันก็จะไม่ใช่มุมผมนะผมนั่งจริงๆผมนั่งไกลกว่านี้นะครับแต่เนี่ยเห็นปะ เนี่ยมันจะสูงขึ้นมาอย่างนี้ นะครับอ่ะนี่ให้ดูมุมโฟกัสนะครับมันจะสูงขึ้นมาอย่างนี้ จากของเดิมมันต้องเรียบลงไปถูกไหม นะครับนี่จากของเดิมมันต้องเรียบลงไปเนาะอันนี้สกู๊ปมันก็จะมีความสูงขึ้นมาอย่างนี้นะครับอ่ะ ก่อนติดจะได้รู้นะครับเพราะว่าเงินตอนที่พี่เสียติดไปแล้วเนี่ยถ้าพี่ถอดพี่ก็เสียได้เงินนะผมมาเสียได้เงิน พี่เสียเงินอยู่แล้วแต่ผมเสียได้เงินผมก็เลยทำมาให้ดูนะครับ คนขับได้ก็มีคนขับไม่ได้ก็มีนะครับพิจารณาเอาเนาะอันนี้เราก็เอามาให้ดู นะอะคริลิกครับคันนี้ใส่คำว่า Ranger อะคริลิกคำว่า Ranger นะครับ ก็จะเป็นสกู๊ปทรงหนึ่งถ้าเกิดว่าเป็นทรงฟิตอย่างเงี้ยมันก็ใส่ได้เพราะว่ามันมีพื้นที่ข้างหน้านะครับหรือทรงแรปเตอร์ใส่ได้แต่ถ้าเกิดเป็นทรงแนบที่มันขึ้นไปจากตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปมันก็จะใส่อะคริลิกอย่างนี้มันก็จะไม่สวยนะครับเพราะมันจะเป็นชั้น ใช่ไหมแต่อย่างนี้เขาก็ใส่สวยเลยแหละ นะครับ หล่อเลยเนาะ คันนี้ครับวันนี้มาในชุดแต่ง Victor นะครับ กระจังหน้าก็เป็น จริงๆกระจังหน้านี่เป็น V1 นะแต่ว่าอัปเกรดโดยการใส่ม้าเข้าไป นะครับใส่ม้าเข้าไป นะครับ Victor ก็มีกระจังหน้าหลากหลายรูปแบบนะครับ ก็ เล่นลูกเล่นได้เยอะนะครับตัวกระจังหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำเงาอย่างนี้แหละ นะครับเป็นสีดำเงารังผึ้งตรงนี้นะครับจะเป็นสีดำด้านเป็นช่องขนาดใหญ่นะครับ7ช่องสไตล์แบบอเมริกันนะดูเท่ๆดุๆนะครับแล้วคันนี้เพิ่มเติมด้วยคันนี้เพิ่มม้าเข้ามานี่ผมไม่เห็นนะเห็นไหม นะครับม้า นี่มาครับม้าจะยึดกับตรงนี้นะ นี่จะยึดกับตรงนี้กับตรงนี้นะครับพูดง่ายๆเนี่ยม้ายึดเอาไว้นะฮะ ก็ถ้าเกิดเราชอบเราก็ใส่ได้ถ้าไม่ชอบมันก็จะไม่มีม้าก็จะเป็นเหมือนแบบ V1 ที่เราเห็นตามปกตินะครับก็ขึ้นอยู่กับลูกค้า เนาะ ไฟ LED 3 จุดด้านบนนะครับของ Victor เนี่ยมีให้เลือกระหว่างขาวกับส้มนะครับสามารถเลือกได้ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับนอกจาก กระจังหน้าที่เป็น ช่องขนาดใหญ่แบบนี้เขาก็จะมีไฟ LED นะครับที่มุมกระจังนะครับทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ เดิมเบสพื้นฐานจะเป็นขาวอย่างนี้นะครับบางคนก็ใส่สีไฟฟ้าสีน้ำเงินนะเนาะนะครับหรือว่าสีแดงก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับชอบ ค่อยดูนะ ดูแบบดูเท่ขึ้นนะครับดูมีมิตินะ อ่ะกระเถิบมานะครับ คันนี้ใส่ครอบไฟหน้าครับ ครอบไฟหน้าเป็นสีดำ นะครับใส่ตัวหนังสือแดงนะครับมันก็จะแมทกันเนาะ ครอบไฟหน้าเนี่ยทำให้ดวงไฟดูเท่ดูคมดูเข้มที่สำคัญไม่บังไฟวิ่งกลางวันเลย ไฟหน้ารุ่นนี้เป็น LED Multi Reflector มีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับสำหรับตัว XLS ไฟตัดหมอกครับติดตั้งมาจากโรงงานนะครับไฟตัดหมอก XLS เนี่ยนะครับเป็นฮาโลเจนนะครับไม่ได้เป็น LED นะครับเป็นฮาโลเจนนะจะเป็นหลอดไส้ก็คือพูดง่ายๆไฟจะเป็นสีเหลืองๆส้มๆเนาะ มีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวนะครับอยู่ที่ไฟตัดหมอกคือหมุนพวงมาลัยไปด้านไหนไฟก็จะติดนะครับตอนนี้ก็ต้องใส่เกียร์ D นะครับต้องเดินหน้าอยู่กับที่ทำไม่ได้เหมือนรุ่นเก่าๆแล้วนะครับก็คือ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับว่าตามวัตถุประสงค์นะครับก็คือขับ หมุนพวงมาลัยไฟตัวนี้เปิดเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะบอกว่าตอนจอดเนี่ยถ้าเกิดเราหมุนพวงมาลัยเนี่ยแล้วมันติดมันอาจจะแบบรบกวนหรือว่าไม่ได้จำเป็นต้องใช้นะครับเขาก็จะมีการปรับแต่การใช้งานเหมือนเดิม สเกิร์ตด้านหน้าครับ นี่ก็ Victor ครับทำเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลย นะครับทำเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลย ใครจะทำเป็นสี two-tone ก็ได้หรือจะทำเป็นดำเงาอย่างนี้ก็ได้นะครับ XLS มีห่วงลากด้านหน้าฝั่งซ้ายเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ คิ้ว นะครับคิ้วล้อ XLS ก็จะมีดีไซน์ที่ เป็นเอกลักษณ์นะครับขนาดใหญ่เป็นสีดำเงาเดิมพวกนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่า เป็นดำด้าน นะครับชุดแต่งเนี่ย เราสามารถเลือกได้โดยปกติเป็นดำด้านเป็น two-tone เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเราสามารถเลือกสีได้อย่างคันนี้ทำเป็นดำเงาเนาะ ก็นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ล้อนะครับก็ใส่เป็นล้อแม็กขนาด20นิ้วเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนมาใส่ล้อแม็กขนาด20นิ้วนะครับ ยางก็เป็นดีเซนติ นะครับใส่ยางดีเซนติ เป็นยาง AT นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับชอบนะครับนี่ถ้าเราดูจากระยะพวกนี้นะ เลี้ยวได้นะครับเลี้ยวได้ ไม่ติด ปัจจัยหลายอย่างครับออฟเซ็ตเกี่ยวนะครับ เรียกอะไรครับออฟเซ็ตล้อเกี่ยวยางเกี่ยวนะครับถ้าจะใส่อะไรยังไงเรื่องชุดแต่งก็พูดคุยกันมาได้ นะ ระบบเบรกเป็นหน้าดิสด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะ ช่องระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ตัวครอบกระจกตัวนี้เป็นสีดำมีไฟเลี้ยวนะครับ ราวหลังคานะครับตัวนี้ก็เป็นราวหลังคาแบบแต่ง นะครับก็จะแปะแล้วก็ยิงซิลิโคนไปแบบนี้นะครับก็ได้เรื่องของความสวยงามแต่โหนรับน้ำหนักจริงไม่ได้นะครับ กันสาดเป็นกันสาดแท้ครับ กันสาดเป็นกันสาดแท้ฟิล์มเซรามิกเลือกความเข้มได้นะครับว่าเราจะติดความเข้มเท่าไหร่ เนาะเบ้ารองมือนะครับใส่เป็นสีดำนะครับป้องกันรอยเล็บรอยเครื่องประดับเราไปถูตัวรถนะครับ มือเปิดเป็นสีดำ แล้วก็นี่สติ๊กเกอร์เป็นสติ๊กเกอร์รูปม้าสีแดงนะครับนี่ ม้าสีแดง ใส่ครอบฝาถังน้ำมันเป็นสีดำเข้าไป นะครับ ใส่ roll bar เหล็กนะครับ ทรงขายาวของ Outlander นะครับตัวนี้เป็นทรงสปอร์ตทรงสปอร์ตเนี่ยเขาจะมีไฟเห็นไหมครับเขาจะมีไฟจะต่างกับอีกทรงหนึ่งเนาะก็จะมีความต่างกันตัวนี้จะมีไฟเพิ่มขึ้นมา มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมานะครับก็สะดวกสบายในการที่บางทีที่เราเหยียบก้าวขึ้นไปหยิบของนะครับมันก็ ทำมุมได้มากขึ้นจากแต่ก่อนเราต้องขึ้นแต่ข้างหลังใช่ไหมครับตอนนี้ก็มีด้านข้าง แล้วก็ ครอบไฟท้ายนะครับครอบไฟท้าย เป็นสีดำแบบนี้เปลี่ยนไฟท้ายเป็น Full LED นะครับตัวนี้เป็นไฟแต่งเนาะเนี่ยตัวนี้เป็นไฟแต่ง ด้านหลังนะครับฝาท้ายก็จะมีไฟเบรกดวงที่3นะครับ XLS เนี่ยจะมีกล้องนะครับฝังอยู่ที่โลโก้เนาะแต่คันนี้เราใส่ครอบฝาท้ายแบบครอบนะครับครอบฝาท้ายแบบครอบมันก็จะมีความหนา นะครับจะหนากว่าตัวที่มันเว้าโลโก้นะมันจะมีตัวเว้าโลโก้แล้วเห็นโลโก้คำว่า Ford ใช่ไหมกับตัวนี้เห็นปะตัวนี้มันจะหนาขึ้นมาเพราะมันจะครอบทับกล้องนะครับตำแหน่งกล้องก็จะอยู่ตำแหน่งนี้ นะครับนี่เห็นไหมกล้อง สีเดิมเป็นดำด้านนะครับเราก็จะทำสีอะไรก็ได้อย่างคันนี้ก็ทำเป็น ดำด้านแล้วก็ตัวหนังสือเป็น two-tone เนาะก็เป็นดำแดงนะครับติดอะคริลิกสีแดง เปลี่ยนตัว ไอ้กันชนท้ายนะครับให้เป็นกันชนเหล็กนะครับกันชนเหล็กตัวนี้ใช้ของ GDD เนาะก็มีไฟถอยมีห่วงนะครับหรือท่านใดต้องการจะใส่บอลลากก็สามารถใส่ได้นะเห็นไหมตำแหน่งเราก็สามารถใส่บอลลากได้ เนาะ หล่อเลยภายในเป็นเบาะหนัง นะครับภายในเป็นเบาะหนัง เบาะหนังมีที่เขาเรียกครับมีที่เท้าแขนแล้ว เนี่ยผมให้ดู นี่ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับเบาะตัวเดียวกับตัวสปอร์ตนะครับมีที่เท้าแขนแล้วนะครับ XLS นะครับผมย้ำนะครับ XLS ไม่มีแอร์หลังนะ แล้วก็สีเป็น two-tone แบบนี้ เติมน้ำมันนะครับดับเครื่องนะครับใส่เกียร์ P แล้วก็ปลดล็อกเนาะเติมดีเซลได้ทุกชนิดกุญแจจะเป็นแบบ ไขนะครับเป็น night key ดอกหนึ่งเนาะเป็น night key ก็คือกด พับอย่างนี้เห็นไหมครับแล้วก็กดดีดขึ้นมา อีกดอกหนึ่งก็จะเป็นดอกปกติเลยเป็น standard เลยเป็นแท่งๆเลย เนาะ เบาะคนขับปรับ6ทิศทาง จะมีขึ้นลงผู้โดยสารปรับ4คือจะไม่มีขึ้นลงนะครับฝั่งผู้โดยสารพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับน้ำหนักเบา ควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมันเนาะจอเรือนไมล์เป็น8นิ้วนะครับจอกลางเป็น10นิ้ว เป็น Sync 4A ครับ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย นะครับรองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะ นี่ ด้านหน้ามี USB Type A Type C อันนี้ผมเปิดแฟลชให้ นะครับมี Auto Start Stop นะครับเพราะเป็น Euro 5แล้วก็มีโหมดการขับขี่4โหมดนี่เกียร์ เบรกมือนะครับแอร์แบ็ก6ใบสำหรับคันนี้แล้วก็โทนภายในเห็นไหมที่ปรับมาจากตัวโมเดลก่อนก็ตรงนี้ก็เป็นดำล้วนเลยสปอร์ตขึ้นครับ คุ้มมากๆสำหรับรุ่นนี้ นี่ ก็ท่านใดสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นฟอร์ดรุ่นไหนนะครับก็ทักสอบถามส่งรูปอะไรมาได้เลยนะครับยินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านนะครับยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ